มาเก็บบลูเบอรี่กันต่อค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันมีแดดค่ะเพื่อนๆ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ลูกใหญ่ด้วย อันนี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ ที่เคยเก็บมันจะแบบลูกเล็ก แต่มันจะไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มออกนี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่ค่ะ นี่ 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 ก็เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย นี่ค่ะ เก็บก่อน มือดำเลยค่ะ เพราะสตรอเบอรี่มันจะ ออกสีเนี่ย ดูดิ มันจะแดงอย่างเงี้ยค่ะ กินได้เลย หวานเจี๊ยบเลย นี่ ลูกใหญ่ๆ เป็นดงเลยค่ะเพื่อนๆ ของฟรี มีในป่านะคะ ลูกก็เลอะเลย นี่ค่ะ หวานมากเลย ใบมันบังดู <laughs> ใบบังกล้อง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลูกใหญ่ๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ติตาอันนี้ เก็บจ้า โอ้ยร่วง
Have more, but many, many, many.
นี่เบิร์ด นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆ มือดำปีเลย
Mycket fåglar i skogen idag.
Liten.
Mm. Yeah, have more big.
แย่ได้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเก็บบลูเบอรี่ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ